โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอปิดห้องให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อ DiDi DiDo นะคะ ทำงานอยู่ที่ โกลเด้น โดม คาบาเรต์โชว์นะคะ นี่ก็คือห้องของดีดีนะคะ ที่พักอยู่ที่ ใกล้ๆกับ โกลเด้น โดม มันจะสะดวกในการเดินทาง เดินไปเดินเท้าไปเนี่ยแค่ 5 นาทีเองไงคะ ถ้าไปพักที่อื่นอ่ะ เราก็ต้องกะเวลาแบบว่า เผื่อเวลารถติด มันเสียเว เราก็เลยเลือกที่จะพักที่นี่นะคะ ส่วนชีวิตประจำวันของดีดีก็คือตื่นมานะคะ ก็จะตื่นประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ถึงบ่ายสอง เราก็จะอาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวก็คือทาครีมอะไรให้เสร็จสับเสร็จปุ๊บ เราก็จะเตรียมตัวไปทำงาน อย่างวันนี้ก็คือเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กำลังจะไปทำงานนะคะ กับน้องคนที่ถ่ายคลิปนะคะ กับน้องแบงค์ค่ะ ตอนนี้เราก็ไปทำงานที่เรารักกันค่ะ ไปเลยค่ะ ตามมาค่ะ ลงไปข้างล่างกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างอีกทีนึงค่ะ ค่ะ ลงลิฟต์มาชั้นหนึ่งแล้วนะคะกำลังจะไปที่ โกลเด้น โดม นี่ โกลเด้น โดม อยู่ตรงนี้เห็นไหมรูปโลก ที่เป็นรูปโลกนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ ใส่แว่นกันแดดนิดนึงแดดร้อน นี่นะคะจะเป็นตึกที่ดีดี้อยู่นะคะ ทางนี้นะคะจะเป็นทางลัดนี่ค่ะ จะมีตรอกเล็กๆนะคะ แล้วก็ทะลุไปทางนี้ ซึ่งหลังกำแพงเนี้ยเก่าๆเนี้ยก็จะเป็นโกลเด้น โดมค่ะใกล้มาก เห็นไหมคะมันสะดวกแค่ไหนนะคะ เดินไปตรงนี้แค่ประมาณ 5 นาทีได้อะเดินเท้าค่ะง่ายสะดวก ที่สำคัญประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ไปค่ะเห็นไหมคะ ตอกเล็กๆ ตรงนี้จะเป็นที่ จอดรถของพนักงานนะคะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น รถทัวร์ของลูกค้าที่มาดูโชว์ค่ะ ไปต่อค่ะ เราก็จะตื่นประมาณ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะคะ พอเราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเนี่ย เราก็จะเดินมานี่ ซึ่งเราจะต้อง ให้มาถึงที่ทำงานก่อนประมาณ สามโมงครึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำการแบบว่าซื้อของซื้อข้าว แล้วก็แต่งหน้าเตรียมพร้อมสำหรับการโชว์ รอบแรกจะเริ่มประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ รอบแรกนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ นี่คุณถึงเนี้ยก็ถึงแล้วนะ นี่ค่ะมาถึงแล้วค่ะ โกลเด้น โดม ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เราตามมาข้างหน้า อันนี้ก็จะเป็น Garden Bar นะคะ โอเค ตามมาค่ะ นี่ค่ะ โกลเด้น โดม คาบาเรตโชว์ค่ะ ถึงแล้วนะคะที่ทำงานดีดี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปแต่งหน้านะคะ สั่งข้าวร้าน Green Restaurant กันก่อนจ้ะ ตามมาค่ะ ร้านอาหารประจำของดีดี้นะคะ สั่งข้าวแล้วก็เอาข้าวขึ้นไปกินข้างบนนะคะ เตรียมตัวที่จะโชว์นะคะ ถึงแล้วค่ะ Green Restaurant ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวดีดี้ขอสั่งข้าวก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ วันนี้เป็นคะน้าหมูกรอบไข่ดาว เดี๋ยวใส่ซอสก่อนนะคะ ตามมาเร็ว คะน้าหมูกรอบไข่ดาว ก็จะกินก็จะซื้ออย่างเงี้ยขึ้นไปกิน บนห้องแต่งตัวนะคะ ใส่ซอสแป๊บหนึ่งเพื่อความฉ่ำดูสิคะน่ากินมาก ใส่ซอสเพื่อความฉ่ำค่ะ โอเคนะคะ ไปกันค่ะเรา เดินทางไปที่ห้องแต่งตัวกันต่อนะคะ โอเค ไปค่ะ ยังไม่มีอะไรใช่ไหมตรงนี้
ใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นน้องนิวนะคะ
อุ้ยสวัสดีค่ะคุณแม่และลูกชาย
สวัสดีค่ะ มาเร็ว นี่น้องนิวเพิ่งมานะคะ เพิ่งมา ส่วนนี้ก็จะเป็นแม่เจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เจ้าเพื่อนสาวหอบข้าวหอบของมาเยอะเลย
อาแบกหน่อยถุงหนึ่ง
นะคะ
ดีดีเพื่อนสาว เราจะมีสมาชิกเพิ่มแล้วนะคะ
ใช่ค่ะโกลเด้นโดมค่ะ อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ
โกลเด้น สนุกเขาแหละ
เพื่อนสาวหนักไหม
ไม่หนักค่ะเบามากชิลมากเลยค่ะ
โอเค อันนี้จะมืดนิดนึงนะคะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาแสดงนะคะ สวยไหมคะ นี่ค่ะเพื่อนสาว
น้องมา
ห้องแต่งตัวก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ทางเข้าจะเหมือนแบบว่าป่าหิมพานต์เต็มไปด้วยป่าหญ้าเห็นไหมคะ
ดง ดง
เข้ามาแล้วค่ะห้องแต่งตัวค่ะ
ดงอสรพิษ
โอเคค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ถึงแล้วค่ะห้องแต่งตัวค่ะ
ฮัลโหลมามี
มามีฮัลโหล
มามีฮัลโหล
ยังไม่ถ่ายอีกไม่ได้เฟียสโปอยู่
แม่สวัสดีค่ะแม
โอเค เดี๋ยว่ขอกินข้าวแล้วก็แต่งหน้านะคะ